กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดีเด้อบ่ทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำพี่น้องมื้อนี้ก็เฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย เอาไอคิวพี่น้องเอ้ย กินมันเหรอปั๊บใครสติไปคนละที่แต่ละทาง คิวทำไมเธอลูก สวัสดีป้าลุงสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ไหม สวัสดีครับป้าลุงเอ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ้าว สวัสดีครับผมไอคิวเด้อป้าลุง ไอคิวสอแม่เด้อไอกบเด้อนี่นะไอกบเท่า กบสอแม่เด้อ ไอกบสอแม่เองสวัสดีป้าลุงไหม สวัสดีครับ กบสอแม่ ฮะ กบสอแม่เด้อ สวัสดีครับไปไหมเดมืออย่างนั้นน่ะ ยุงกัดแถวนั้นก็บุ้มบอกว่านี่ยุงกัดแขนเพิ่น สวัสดีครับปุ้มแม่ยายจืดยังบ่อยู่จักเพิ่นไปใส่เขาห้องน้ำเพิ่นใส่ น้องนัดไปหาเพิ่น สวัสดีครับปุ้ม ฮ้อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แดดแห้งแห้ง แดดแห้งขนาดเลยมื้อนี้นะ แดดแห้งขนาดเลย เป็นหวัดปอคิวบ่สบาย อยากนอนแล้ว ฮะ เอาเห็ดยังนะละมา ลูก ยังปื้มใหญ่นะ หืมใหญ่นะคิวคิวดื้อดื้อปะลุงเอ้ย ไอคิวดื้อนะปะลุงเอ้ย ลงคลิปสวยก็ขออภัยนำหลายๆเด้อ เด้ เด้ คือท้องคืออีหยังบัดนี้ คือท้องคืออีหยังมาพี่อ้อย มาไว้มาไว้มาเด้อมาเด้ออันนี้นี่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  นี่ยังมายังมา ยังมา เน่ คานน่ะไว้ขนาด ขี้ดื้อปะลุงเอ้ยไอคิวนะ ดื้อแห้งหลายบ่าวขี้ลายอันนี้อะ ขี้ลายบ่รอถอยเสื้อซ้ำ ขี้ลาย เพิ่นขี้เลย เพิ่นขี้เลย ขี้ลายสวยเสือก็บ่ได้ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดีเด้อบ่ทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำพี่น้องมื้อนี้ก็เฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย เอาไอคิวพี่น้องเอ้ย กินมันเหรอปั๊บคริสติไปคนละที่แต่ละทาง คิวทำไมเธอลูก สวัสดีป้าลุงสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ไหม สวัสดีครับป้าลุงเอ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ้าว สวัสดีครับผมไอคิวเด้อป้าลุง ไอคิวสอแม่เด้อไอกบเด้อนี่นะไอกบเท่า กบสอแม่เด้อ ไอ้กบสอแม่เองสวัสดีป้าลุงไหม สวัสดีครับ กบสอแม่ ฮะ กบสอแม่เด้อ สวัสดีครับไอ้ไว้เดมืออย่างนั้นน่ะ ยุงกัดแถวนั้นเออบุ้มบอกว่านี่ยุงกัดแขนเพิ่น สวัสดีครับปุ้มแม่ยายจืดยังบ่อยู่จักเพิ่นไปใส่เขาห้องน้ำจังไส น้องนัดไปหาเพิ่น สวัสดีครับปุ้ม ฮ้อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แดดแห้งแห้ง แดดแห้งขนาดเลยมื้อนี้นะ แดดแห้งขนาดเลย เป็นหวัดบ่คิวบ่สบาย อยากนอนแล้ว ฮะ เอาเห็ดยังได้ละมา ลูก เฮ็ดยังปื้มใหญ่นะ หืมใหญ่นะคิวคิวดื้อดื้อปะลุงเอ้ย ไอคิวดื้อนะปะลุงเอ้ย ลงคลิปสวยก็ขออภัยนำหลายๆเด้อ เด้ เด้ คือท้องคืออีหยังบัดนี้ คือท้องคืออีหยังมาพี่อ้อย มาไว้มาไว้มาเด้อมาเด้ออันนี้นี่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  เอ้ยยังมายังมา ยังมา เน่ คานน่ะไว้ขนาด ขี้ดื้อปะลุงเอ้ยไอคิวนะ ดื้อแห้งหลายบ่าวขี้ลายอันนี้อะ ขี้ลายบ่รอถอยเสื้อซ้ำ ขี้ลาย เพิ่นขี้เลย เพิ่นขี้เลย ขี้ลายสวยเสือก็บ่ได้ อาเนย ให้น้องนัดเพิ่นเบิ่งร้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ให้สาวจอยเพิ่นเบิ่งร้านเพิ่น <laughs> อันเนยใส่ขนมเต็มมือเลยป้าสวัสดีปะลุงเนี่ยลูก
รอดตายครบยามใดกัน บ่มีหายบ่มีเจ็บ
รอดตายคำยำใดก็รอดตายเลยเลย แน่พ่อใหญ่ไปใส่นั่นน่ะ
สิไปน้ำเล่า
เออสิไปหาแล้วโทรศัพท์กูอยู่ไส
อย่าลืมเด้อ
ป้าหอยกัดปะนะลูกเป็นป่านเป็นป่าน
ไปไว้แล้วเห็นโทรศัพท์
หอยกัดบ่ เออหอยกัดปะคิว กินขนมเป็นหรอบ่ ฮะบ่กบ กินขนมเป็นหรอบ่เออบุญธรรม สื่อหลายสื่อขนาดพี่น้องเอ้ยมีแต่คนเอิ้นสื่อใหม่ไปเลยๆแทนนี่ สื่อบุญธรรมคุณทราบ ไอคริวบ่าวกบมากินเป็นหรอบ่ขนมนะเอ้ย โอ้ยหัวใหญ่เอ้ย ปุกสนี่ก็ยืนอยู่กลางหนทาง ยันงัวตื่นบ่พยาใจกับเอื้อยสนี่จักเพิ่นสิไปทางไหน นั่น พี่น้องมาตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยลาบเทาพี่น้องมาเด้อมากินนำกันเด้อ นี่คือลาบเทาแล้วก็ เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวตอนเที่ยง
ถั่วบ่
น้องมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย
ลาบเทา
ลาบเทาพ่อใหญ่จ่อยวะ
ลาบเทา
พ่อใหญ่จ่อยมากจุลาบเทานี่กับแกงหน่อไม้ไหลอันใด กว่ากัน
ภาษาภาคกลางเขาว่าไข่น้ำ
โอ้ไข่น้ำไข่น้ำพี่น้องเอ้ย อยู่ประเทศอยู่อันทะเลก็คือสลาย <laughs> เฮาเอิ้นสลายน้ำจืดอันนี้
มันจะกินแล้วเสร็จแล้วไง
เส้นสำได้พุ่นแหละแต่ที่บอกเท่าอยู่คลองนะเส้นสำได้
โอ้ย
<laughs>
เราบ่ได้กินถ้วยเฮา
มาเบอร์ขึ้นแล้วกันนะ
ที่จะหักเลย
<laughs>
แก้วก็สำคัญแล้ว
มือปืน มือปืนผ่อน
มือปืนเราได้มือครัวได้
คือหัวนี่ผักแค่ข้าวซุก
อืม
โอ้ย
ไล่สิเขาของกินเบิดละเนาะ
เขา
เออนะ
เขาไปซีในร้านนั่น
ข้าวพักแกงไก่บ่
หมอแบกคนเดียวเลยหมอแหวงแบกอีก
อืม
ปล่อยคนนะ
กินนี่แล้วกินอันเนยก็กินข้าว
บ้านเขายังบ่สงสารมัน
กินอย่าบ่ยาย ลาบข้าวไปตะกินอย่าบ่
อืม
เป็นอะไรยาย อะไรมาส่ง
บ่ได้ใส่หยังได้นี่
โอ้ย
ต้มแตะน้ำปลาแดกใส่ เอามาปีกร้อนนะกัดจำลาบข้าวนะโอ้ยคักเลย
มันมีครบยังแค่เนาะ
เอาปลากระปูเขาใส่เท่านั้นแหละจำปลาขนอกใส่
กบกับมีทางบ่ใช่
กบกับพอไอคิวไปเยี่ยงโอ้บ่ได้
บ่ได้ตังค์
เอาเฮ้ย
บ่ครับมาครับ
ก็พ้นตกดุบ่มันจังบ่ออกเลยแนวใด
มันบด
กบบ่
หมดบ่
กบขัดยากแล้ว โอ้ยยากยังได้กบ
เห็นแนวใดเอ้า
พามากูไปหาบ่ได้ละกบ
บ่
เรื่องอยากไปเอามือน่ะไม่ได้บอกห้าว มาไหล
อืม
มา มา
มาอะไรนะ
มาเบิ่งโตมา
ว่าหนูไปเห็ดอัน นั่นบ่แม่นเนาะเขาอาจารย์พร
ของได้พอ
นี่ก็ข้อ
เป็นพร
จะเพิ่นมันจะฝากก็
อืม
กูบ่ได้
หนูนี่จะมา
ได้ยินมึงอ่านจักเทื่อ
ขวดสมัยน้อยขวด
ว่าหนู
บ่แม่นหนู
ต้องเรียนมาอ่านได้อยู่บ่
เป็นคนบ่เห็นนะหนูจะขวัดเนี่ย
กินลายบาดเนี่ย
อยู่ขวดแล้วลูกเอ่ะคนเดียวแล้วคุณ
กินตัดส่วน
โอ้ก็ถอกใส่ถ้วยเดียวโลดว่าจังสดค่ะโอ้ย
มัน ตัดส่วนหากมันตัดส่วนหากมันกินเลย
อิหยังอีหล่ะนั่นนะ
กินบ่ได้ดอก
นี่เฮ้ยตัวนี้เฮ้ย
อืม
แม่กินบ่ได้ เนี่ยคือบอกขึ้นเอาติ๊บข้าวมากิน
พี่เอามาหน่อยเด้อเก็บ
เงินมาละร้อยนี่ไปทางอะไร
ที่เขาเนี่ย
สดกิน
จักแซ่บบ่แซ่บหมอปรุงเองหมอ
น้องนัดเพิ่นกินเพอพี่น้องเอ้ยบ่แม่นกินเท้า
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ใช้ข้าวเปียก
เนาะ
มากินนำกันถ้าจะกินกันบ่ได้เอิ้น
ปูไข่
แม่นบ่
แม่น ยายจื้นเพิ่นก็ออกมานั่งลิ้นมีหมู่มี
เอามาเก็บบ้านนะบ่อันนั้น
คนมาหลายเพิ่นก็ออกมานั่งลิ้นเพิ่นก็ว่า
โอ้ยหนักหอมเป็นหา
เอาไปปลูกเบิ่งยังไงเลย
เอาซื้อน้ำตลาดน้อยได้แม่ถุง5,000กีบนะแล้วบักจนเต็มถุงยางเลย
คือน้ำไฟค่ะ
ตลาดน้อย
เบิ่งอย่างน่ะแล้วว่า
เต็มถุงยางเห็นปะ5,000เขาจะมาขายนี่
ซอสพริกเขาไปเรียกซอสเขือเทศ ตาเรือ
ไอ้เรื่องซื้อหาท่านกีบก็เอาลงไป
ตาเรือใบ
ลงวัด
บ่
อืม
ท่านทิ้งเนาะ
อืม
เขาใส่ข้าวปุ้นเนี่ยคือ
อืม
อืม
น้ำเปรี้ยวน้ำส้ม
อืม
น้ำตกเลย
เอาไปเน็บสะห้างให้แม่ในเด้อบ่ได้เด้อ
เราไทยอีกน้ำตกเลยนะเพราะว่าโดย
ในห้างตัวนี้ในนอกนี่ไปเน็บให้แม่นี่
เป็นเบิร์ดทางดูน้ำ
โดย
ติดเบิดแล้ว
มัน
ให้ประคำอะไรก็บ่ไปละเหมาะ
บอก
เปรี้ยวหวาน
ลงมาพี่พี่
ก็บวงล่มลงกันยังบ่ได้ข้ามอยู่
เรือเอาเลยไหม เรือเอาเลยไหมตู้ใส่พี่นะ
เราเพียงนะประคำ
บ่
ใต้เสีย
มันมีหากอยู่บ่ได้เอาเขาเลือกกินเขาให้เอาไปอันนั้น
ยัง มันแรงจังครับ
มันบ่เรือนะ
มันว่างนะต้น
เรากินของหักเลยเนาะ
นี่
นั้นต้นน้อยนะ
โอ้เคยตัวยาวเลย
เราเลือกไว้ให้แล้วนี่
หอยบ่แม่นได้ตัว
พาไปเลือกนะกินก่อนเนี่ย
นี่
กินก่อนจะแล้ว
เอาเวลาอยากกิน
มันบ่แม่น
กินแล้วจังเลือก
เวลาลูก
นี่
เดี๋ยวทุกคน
ตายว่าปลาเค็
มี
ค่ะเดียว
ง
แต่เก็ด
ก็บอก
โอ้ยมือแล้วนะ
เขาเก็ดห้าม
มีแต่เก็ดเขาเก็ดน้ำนะ
ห้ำบ่
เออมีแต่เก็ดห้าม
ล่างซะก่อนนะให้ทั้งตาราง
กินมันก็แย่ลากมาสะอาดสะอาด
บ่แย่แล้วแย่
เรากินเมืองเราเนาะ
นี่
เรากินเมืองเรา
นี่ตัวมันยาว ติดเบิดเลย
อ้ามันก็เห็ดเห็ดเห็ดร้อย
อืมเนี่ยผมพยายจ่อยกินกินหัดปีป่ะพ่อ ปีกินกับหลับเท้ามันขาวกันป่ะ
ปีเดือน ปียังทำนั่นเดือนก็ทำได้
ค่ะ
<laughs> อันนี
ก่อนไปชื่อใส่ปี
้
เดือนให้น้อยกว่าหัน
เนี่ย
นี่ก็ติดแต่แม่แท้เด้อันนี้
ยังบะ ก่อนไปชื่อว่าละเขาเอา
เราจะปีเฮ้ย นี่
ใส่ปี
อืม
เนี่ยยำไหม
ผักใส่ก่อนกันว่า
รถบาเดียรถ
กินกับลาบ
อืม
บาเดียรถเออ
ป่ะปะ โอ้
ฮะมันก่อนไปชื่อนะ
เอาใส่เลย
อืม
ก่อนไปชื่อก่อนกุ้ง
อย่าให้เขาเบิ่งได้เหตุ
ซอยใส่
อืม
บ่ซอยเอามายุบกะคัก
อืม
เออแท้
มันเด็กดินทรายเต็มคอเลย แล้วเราอาบน้ำเลยเมื่อ
อาบน้ำไป ไปไหนไปป้า
อืม
บ่นอน
อืม
มันบ่ย่อยบ่นั่นน่ะตั้งไว้ก่อน
มันใหญ่มันเลย
มันใหญ่ลงใต้พุ่น
อืม
ไปอยู่ใต้พุ่น
เออ
ไปไหนอยากนอนมันก็บ่ได้นอน
อืม
อะไรขาลงพุ่น
เอา
เอา
ฉันอยากจะเอาผือคือเอาข้าวเปียกมาให้นะ
เออน่าได้ก็ได้สันนะ
กี้ เอาผือให้สาวเด้อลอย
มันที่คือคนบริการเหมาะ
แล้วรู้สึกจังหวะ คือเห็นใหญ่ทาง นี้ เนี่ยถามแฟนจะไปตามเนี่ย
อืม
โอ
อืมเดี๋ยวล้ง
อืม อยู่ก็สวย
อืม
เนี่ยก็น้อยเสือชีวิต
โอ้
คอยมา
เอากระมาโซ่ซองเสือ
ไป
มาเด้อลาบเทามาเด้อมาเด้อ
มันปรุงได้
บ่ได้ป้าโต่งบ่เหมือนนี่ แล้วมันไล่ลงมา
พอกินได้ไหม พอมันหอนค่ะ
ปลาตรงหมด
มาดูน้ำแดงๆดิ
สบายดีพี่น้อง เราจะมากินเพอ
น้ำแดงๆ สด
สบายดีพี่น้องไหม
สบายดีพี่น้องได้กินในเรื่องเพอน่ะแซ่บขนาด
แซ่บบ่
<laughs> โดย
เด้อโดย่
แซ บ อีหยังสิบ่แซ่บคันอยู่บ้านนอกจ้ะ
อิหยังบ่พอก็แซ่บอยู่ซ่า
สบายดีพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำแม่น้องอเนย ข้าวเปียกไหมแม่ก๋วยเตี๋ยว
เอาบ่ถือ
เว้ากับบ่ถือ มาดูนางน้ำสดยังไง
เห็ดกินเลยสะเพิ่นมาลิดเนี่ยก็ย่อให้สะเพิ่นกินนี่เนาะกินนำกันพี่น้องเลย เอาอิหยังน้ำอิหยัง
ขอบใจเพิ่น
เออเอามาเนี่ยซีอิ๊วขาว น้ำส้ม
บ่หรือว่าเสียอยู่
<laughs> ว่าจะมาถือว่า
บ่จนบ่ถือ
ไปกินได้ไหมครับ ว่า
กินข้าวมาวังใดนี่
นี่แล้ว
เอาบอกพะโล้เขาก็เอามาหากินนะดี
กินแล้ว
ป้าเด็กไปทางไหนป้า
ป่าใช้ ปูอยู่หน้า
มาเอา
ค่ะ
เป็นผู้มาเรื่องทาง
เป็นเพอซุ่มแซ่บกันหลิ้นพี่น้องเอ้ย
ไปเพิ่นบอก
ไปไม่มานอน
โคอยู่ที่เขาใจเห็นหัวโคกันสองคน
ไป
เนี่ยค่ะ
ไปหาหน่อไม้มาแกงเลย
นี่
น้ำไม่ไหลบ่
เป็นยังไง
เนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นหยัง
นี่นะบอก
ฮะ
กูบอกว่ามานอนน้ำพอ
ใช่ เป็นหมักผิง
มาขีกบ่เฮ้ยกระใส่ติ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
บ่มักกันนะลูก
แม่ เจ้าก็เป็นกระเพาะบ่
อยากเป็น
โอ้
ว้ายสมุนไพรเพชรแห้งกิน
กิน
บ่ได้กินนะ
กินเผ็ดนะ
โอ้ยนำกัดซ้ำ
เอ๊ะเอื่อยค่ะกินเผ็ดได้เห็นบอก
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้น้องคำก็จะได้เก็บภาพไปเบิ่งเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยอนอัวกันไหน
ขอบใจละลายเด้อ
น้องอนนท์ก็หายขอโทษขออภัยมันได้เด้
เกี๊ยวแซ่บ
อ เราก็บอกสบายดีพี่น้อง เพิ่นอยากได้ถ้วยใหญ่เพิ่นบ่อยากได้ถ้วยน้อยเพิ่นก็เลยให้ <laughs> เพิ่นมาแล้ว
สบายดีป่ะลูก